สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะนะครับ วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พศ 2565 นะครับ ซึ่งตรงกับวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำการ อัปเดตนะครับ โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดแยกวนารมย์นะครับ โดยโครงการก่อสร้างนี้นะครับพี่โนบิตะก็จะนำเสนอเป็นตอนที่1นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะมาถ่ายอีกครั้งตอนที่เขาเปิดใช้งานเลยนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะก็อยู่บนถนนหมายเลข 212 นะครับ ถนนชยางกูลนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทำโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงการก่อสร้างกันนะครับ เชิญครับ เดี๋ยวเราตามพี่โนบิตะไปดูเลยครับ พี่โนบิตะก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ในการถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นโครงการก่อสร้างนะครับ โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดนะครับ ซ้ายมือนะครับก็ไปพิบูลมังสาหารขวาไปศรีสะเกษอุบลตรงนะครับ เดี๋ยวพาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงขากลับจะถ่ายตรง แยกดงอู่พึ่งให้แฟนคลับได้ดูนะครับ โครงการก่อสร้างนี้จะเป็นของส.เขมราชอินดัสทรีนะครับ ดำเนินการไปแล้วกว่า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตถ่ายให้แฟนคลับได้ดูกันนะครับ ก็มีเครื่องจักรต่างๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการ เทคอนกรีตเพื่อทำทางเข้าอุโมงค์เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มีการ เทคานนะครับมีการขุดแล้ว เดี๋ยวพี่โนบิตะจอดรถแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาลงไปนะครับสักครู่ ตามพี่โนบิตะคุงมาดูนะครับตอนนี้พี่โนบิตะก็ลงจากมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวจะไปอิซูซุต่อนะครับเพื่อที่จะไปทำธุระก็คือลาผู้จัดการเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันจะขึ้นเหนือนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โครงการก่อสร้าง การนำเสนอนะครับก็เพื่อเป็นประโยชน์แก่นักท่องเที่ยวแก่นักเดินทางนะครับไม่ได้มาสำรวจโครงการนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ พี่โนบิตะคุงก็ถ่ายคนเดียวตัดต่อคนเดียวพูดคนเดียวนะครับ ไม่ได้อาศัย ตัวช่วยนะครับ เนี่ยครับเริ่มมีการขุดดินแล้วบางส่วนนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะไปกลับรถเพื่อที่จะไปบริษัทอิซูซุต่อนะครับเพราะว่าจะไปลาผู้จัดการไว้ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะไปทำธุระต่ออีกนะครับ ก็อีกไม่กี่เพลาก็จะเสร็จนะครับแต่คิดว่าอีกนานนะครับ เพราะว่ามันต้อง มีการเสริม อะไรครับ เสริมคอนกรีตนะครับ ให้แข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูป้ายโครงการกันนะครับเพื่อนๆตามพี่โนบิตะไปนะครับ ตอนนี้อุตส่าห์ตั้งใจออกมาทำธุระด้วยก็เลยแวะมาถ่ายให้นะครับ เพื่อรักษายอดวิวช่อง YouTube Isuzu by Nobita กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวยอดวิวตกก็จะยุ่งวุ่นวายกันไปนะถ้าไม่ทำ ก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับต้องทำไว้ เดี๋ยวพี่โนบิตะไปกลับรถก่อนนะครับ เพื่อไปดูป้ายโครงการของเรากัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับหมายเลข231นะครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ เราก็มาเห็นป้ายโครงการตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้างนะครับ ป้ายก็จะเป็นป้ายสีน้ำเงินนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปนะครับ พี่โนบิตะจะไม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วนะครับจะขี่แค่ความเร็วต่ำเพื่อที่จะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับลดอุบัติเหตุด้วยเนาะ ตอนนี้ยูเทิร์นกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแบบไหน นะครับ ทางเลี่ยงเข้าเมืองก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับ พี่โนบิตะก็ใช้ Samsung Galaxy Note 8 นะครับในการถ่ายทำนะครับ ใช้เครื่องเดียวนะครับ แท็บเล็ตก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากก็แท็บเล็ตจะดูโดราเอมอนเป็นหลักนะครับตัวนี้จะเป็นทางลงนะครับ ทางลงไปอุโมงค์นะครับ ตามที่ไปนะครับ เดี๋ยวขากลับนั้นนะครับจะถ่ายตอน ลงอู่พึ่งให้อีกทอดหนึ่งนะครับอีกทอดหนึ่งเลย นะครับ รอบหนึ่งนะครับเริ่มมีเครื่องจักรแล้วนะครับเนี่ยเริ่มมีการขุดดินเคลียร์ลิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อที่จะลาดคอนกรีตลงไปนะครับ คอนกรีตที่ใช้นะครับจะเป็นคอนกรีต ชนิดอัดแรงนะครับอันนี้รถเครนนะครับ รถเครนยกวัสดุก่อสร้าง นะครับ ประมาณนี้นะครับโครงการก่อสร้างแยกวนารมย์ นะครับ โอเคนะครับขอตัวก่อนนะครับไปทำงานที่อีซูซุก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่า ขอบคุณครับ